ว้าย ว้าย
ไหน
ยันหลังกูแม่ง warp ได้ผี warp ได้ ผี warp ได้อ้าวบ้านพา แอบในพุ่มได้พี่นะสามารถแอบในพุ่มได้เว้ย
เออแอบ
ใช่เหรอแอบในพุ่มกูตายแล้ว
เซนครับ Official
เราอยู่กันที่ไหนวะเนี่ยเชี่ยเราโดนทิ้งเว้ยทุกคนใช่ปะใช่ปะเนี่ย
เออเรามาโดนทิ้งที่ไหนวะ
นั่นแหละดิแต่แสงมันแสบตามากเลยอ่ะคือแสงมันแสบตาได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเอาว่าไงสไปเดอร์แมน
นี่อุ้ยมันจะมืดแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยมืดแล้ว
เฮ้ย
มืดแล้วพี่ต้องไงต่อเนี่ย
เชี่ยมืดเร็วจังวะ
เฮ้ยเปิดไฟได้เปิดไฟฉายได้โอเค
รีบหาอุปกรณ์
กดอะไรเปิด F เหรอโอเค
เก็บเออ
พี่นำเลยพี่
ตอนคือเราต้องหาชิ้นส่วนมาประกอบเป็นวิทยุนะครับทุกคนเพื่อที่จะ
คือเราต้องติดต่อจากทางใครอ่ะหน่วยช่วยเหลือปะเราต้องติดต่อหน่วยช่วยเหลือใครมันเอาเรามาทิ้งนี่วะ
อ่า ใช่ใช่
ไม่ได้พี่เดี๋ยวผมเจอแล้วหนึ่งอันพี่
โอเคไปไปไปรีบเลยแต่เราอย่าวิ่งเยอะนะครับ
วิ่งก่อนผมวิ่งเลยเหรอ
โอ้ย
อ่าเราได้เจอสองอันแล้วพี่เจอสองอันละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เปิดเสียงเก
เฮ้ยพี่เข้าบ้านก่อนไหมพี่
เข้าบ้านดิเข้าบ้าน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 ดิเข้าบ้าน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 หลบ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 ได้ปะ
ม
เหลือปะเออหลบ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 เออปิดไฟปิดไฟปิดไฟกูว่ามันน่าจะเออปิดไฟเออ โอเค
หลบด้วยพี่หลบด้วย
อ่า
อ๋ออันนี้คือเสียงเสียงปีศาจเว้ยแล้วคือเรามาอยู่ไหนไม่รู้พี่ตอนเนี้ย
น่าดิ
คืออาจจะอยู่ที่ที่มันแบบ
อาจจะมีสิ่งลี้ลับ
โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรมาใช่
อืม
พี่เก็บอาวุธได้นะพี่
ใช่เหรอเนี่ยนะเฮ้ยแบตเตอรี่
เนี่ยมีมีดพี่มีมีดมีมีดมาเอามีดพี่ข้างในนี่ผมเจอมีด
ใช่ไหนวะ มีด้วยเหรอข้างในไหนวะ
มีมีมีในข้างในบ้านเนี่ย
คือตอนนี้ปีศาจออกออกอยู่ไว้ต้องต้องรอหนึ่งนาที
นี่พี่
โอ้ย
สามสิบสามวิอ่ะเห็นปะ
เอามาเข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่กลางเข้ามานี่
เห็นปะขวาบนอ่ะคือ
เนี่ยเก็บเก็บเก็บมีด
ไม่ไม่ใช่เว้ยขวาบนคือเวลาเว้ยถ้าเราไม่งั้นเราไม่รอด
เก็บมีดยังพี่กดตัว คิว สามารถเลือกมีดได้พี่
โอ้ย
อ๋อมา ไหนอะไม่เห็นเจอ
กดที่ขวากดที่ขวาถือมีด เฮ้ย
อุ้ยมันมาน่ะ
เฮ้ยมามามาเร็วงี้เฮ้ยพี่ระวังพี่ระวัง
มาได้ได้ได้เชื่อกูเชื่อกูกูได้เว้ย อ่ามันไปแล้วน่ะเสียงหายละเสียงไปข้างหลังเราแล้ว
อยู่ทางซ้ายพี่
ซ้าย อะไรพี่ขวาซ้ายพี่มันอยู่ซ้าย
อ่าอยู่ไกลอยู่อ่ะไปไปพวกเราหาได้เว้ยที่แบบนี้แหละในรถในรถกูว่ามีนะในรถอะ
พี่มันมาพี่มันมา
เฮ้ย
ว้าย
กูกลับเข้าบ้าน
อยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ากูไอ้กูกูไม่อยู่ในบ้านกูไม่เอ้าเอาบ้านพังแล้วไอ้
เฮ้ยกูกลับรถด้วยกูกลับรถแล้ว
อีสานละ
ลิฟกู
เออโอเครอดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ยเอา
หาชิ้นส่วนวิทยุ โอเคพี่หลังจากที่เราโดนปีศาจวันนั้นทำร้ายมาจนเราเสียชีวิตแล้วก็มาเกิดใหม่ที่เมืองไหนไม่รู้
เราฝันเว้ยเมื่อกี้
อ๋อเหรอเมื่อกี้เราฝันเหรอแล้วเราอยู่ในสามคนเราฝันเหมือนกันด้วยนะ
เออเราฝัน ใช่ดิคือตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองแห่งหนึ่งนะครับทุกคนเราโดนส่งตัวมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ต้องทำภารกิจเดิมนะ
คือหาของ
พี่พี่ตรงนี้พี่ผมเห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้วมานี่มานี่
นี่อันนี้อันนี้ป้านี่ป้าอันนี้คืออะไรอะ
ไม่ไม่อันนั้นมันอันนั้นมันอันนั้นพี่อันนั้นมันแป๊บใช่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 นี่นี่ผมเจอแล้วอีกอันหนึ่ง
อาวุธเหรอ โอเค โอเคสวยสองอันสองอันชิวชิวชิวกูว่าตานี้ชิวเอานี้ล็อกเหรอ
โอเคสองอันละสองอันละ
แยกกันหาแยกกันหาง่ายกว่าเว้ยเชื่อกู
การเลย การเลย
แยกกันหาแยกกันหาง่ายกว่าเว้ยเชื่อกู
กูกลัว
ไอ้กูไปหาไอ้ tower กันน่าจะมีอะไรอยู่
การจะวิ่งเยอะนะมึงวิ่งจะวิ่ง
มีอะไรใครมีอะไรตะโกนบอกนะแบบตะโกน
อุ้ยนี่แน่ครบเลยการครบเลย
ใช่เหรอครบแล้วเหรอ
พี่ครบแล้วพี่ Object View the radio
อ๋อ สร้างที่ไหนวะ
นู่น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 ใช่ปะเห็นลูกขาวๆวะ
นู่นมันมี mark อยู่พี่มันมี mark อยู่พี่
ไหนอะไม่เห็นเลย
เราต้องรีบวิ่งพี่
อ๋อเจอแล้วกูเจอมึงแล้ว
ตอนนี้ปีศาจออกล่าแล้วพี่ตอนนี้ปีศาจออกล่านะ
โอเคโอเค เราต้องรีบหนีนะครับทุกคนเพราะว่าปีศาจมันจะมาทำร้ายเราแล้วนะครับอาจจะมาดักเราที่เรดิโอก็ได้
คือ stamina กูหมด เจเพื่อน stamina กูหมด
เออกูรีบวิ่งอยู่เพื่อนไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูวิ่งอยู่วิ่งอยู่ไม่ต้องรีบ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
ยันหลังกูแม่ง warp ได้ผี warp ได้ ผี warp ได้อ้าวบ้านพา
วิ่งดิ รออะไรวะ
กูเข้าบ้านกูเข้าบ้านอย่างเดียว
เฮ้ยได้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 กูว่าหนีนี่
กูตายกูตายกูจะตาย
ใช่เหรอยังไงดีวะไอ้การปิดไฟปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วแอบในพุ่มได้พี่นะสามารถแอบในพุ่มได้เว้ย
เออแอบ
ใช่เหรอแอบในพุ่มกูตายแล้วไอ้เหี้ยกูเจอ
<laughs> ไอ้การข้างหลังมึงเลย
อีผี warp ได้เออเราต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปสร้างเปล่าวะ
เลย เออ
ว้ายมันดูดกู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 อ้า ไอ้อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู
เฮ้ยการ
ไอ้
เฮ้ย โอ้มันมันมันดักอยู่เว้ยมันดักอยู่
ไม่รู้กูวิ่งมาสร้างอะไรกูไม่สนอะไรแล้ว
กู เออสร้างสร้างมึงสร้างดิมึงสร้าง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 เดี๋ยวกูรอให้ เฮ้ยอยู่ที่กูแป๊บพอแป๊บอะอะเดี๋ยว
ไม่มี
พอแป๊บอ่ามาเจอกูไอ้พาไป เฮ้ยเอาดิเอาดิ
รอไว้รอไว้พี่รอไว้รอไว้ ไป โอ้ยได้ไม่ดีไม่แล้ว
เอาอี บอสตายเองนี่พี่
เอา ตายแล้ว
เอา
มามาเจอกูไอ้
อ้าวเหลือกูคนเดียว
เอาไอ้ประการนี้
เออกูต้องรอใช่ไหมหรือว่าอะไร
ไม่มัน
ไม่รู้
อ๋อมันต้องรอ
รอมีคนมาช่วยเหรอ
ไม่รู้เลือดหรือเท่าติ่งจะมาหากูปะวะมันจะมาหากูปะแอบในพุ่มดีกว่าปลอดภัยกว่าหรือเปล่าวะ
มันให้มึงไปที่ไหนบ้างมันมี mark ปะ
ไม่มีพี่
มันไม่ฆ่าผีได้เจ๊กูไปวิ่ง
เลือดกู
อ๋อรอเช้าหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอพี่
รู้อ่ะไม่เคยเล่นด้วย
เอ้ยเอ้ยบักแอบ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
อุ้ย
ในหิน
เออยังไงวะ
รอเช้าเหรออุ้ยดีนานเลยดิ
โอ้มันไม่น่าวะเอาลองรอแหละ
ดูเลือดกู
มันไม่เห็นนี่ <coughs> ไปดิเอามึงเดินไปเลยเดินไปหาเดินหาเดินกลับเข้ามาในเมืองได้หรอวะอาจจะมีอะไรในเมืองวะเดินตามไฟไปได้ป่ะเนี่ยมันมี
มึงไปดูวิทยุ
โอ้ย
ไฟอยู่ป่ะ
มึงก่อนมึงไปดูวิทยุมึงก่อนตอนเนี้ย
เออ
สภาพวิทยุมึงดีอยู่
มันกดใช้แล้วบอกวะ
ไม่มีอะไรให้กดใช้เลยอะคือแบบนี้เล่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่ากูไม่เคยเล่นเหมือนกันเฮ้ย
เออเห็นว่าผีมันหายไปแล้วเนี่ย
ใช่
เอาแล้วมันอาจจะบั๊กก็ได้นะมันอาจจะต้องเป็นแบบ
เอ้า
cutscene ที่เราผ่านหรือเปล่า
เอ้ามีคนหัวขาดหนึ่งอัตรา มึงทิ้งกูไว้คนเดียวดินะ
เออเข้าไปเลยเดินไปเลย
เก็บเต็มหน้าวิ่งงั้นเมืองอยู่ไหนไม่รู้ตามไฟไปด้วยกันโอ้โหแดงจ้าใครมันมาพ่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใช่เมืองปะข้างหน้า
ผมแม่งมองไม่เห็นจริงเออเนี่ยใช่เว้ย
เฮ้ยคือทิ้งกูไว้คนเดียว เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เสียงอะไรด้านหลังวะกูได้ยินเสียงปีศาจ
อ่ะถือว่าผ่านแล้วกันเพราะว่า มันเราไม่รู้ว่ามันต้องทำ
กูได้ยินเสียงปีศาจ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปบูทในคลิปเอาพี่ได้ยินอยู่
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วขวามือป่ะวะ
แปดวิแปดวิแปดวิกูขอร้องแปดวิให้กูชนะเถอะถือว่ากูขอกูแปดวิเองกูขอเถอะเพื่อนสองหนึ่งวู้
<laughs>
ชนะเว้ยเอาเอาเฮ้ยมันยังไม่ชนะเดี๋ยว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 ต้องทำไงต่อวะช่วยกูช่วยกูใครก็ได้ช่วยกูเตมิน่ากูจะหมดแล้ว
หรือหรือต้องกลับไปเอาวิทยุเปล่าเฮ้ยนี่ไง hotel อะไรอ่ะ โอ้ย
โว้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยบ้านพังง่ายจังวะไอ้สัตว์เอ้ยมึงทำ
โอ้ แล้วทำไงต่ออ่ะ โอเคครับเราถือว่าเรารอดนะครับทุกคน
<laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเรารอด
อีคอกู <laughs> คอกู แบบนี้มันต้องเล่นยังไง